อยากจะบอกว่าปีนี้นะคะท่านรัฐมนตรีอัคราพรหมเผ่ามีนโยบายสำคัญเรื่องหนึ่งก็คือพม.ใกล้คุณนะคะดังนั้นอพม.ก็ต้องปรับตัวอย่างรวดเร็วทำงานเชิงรุกแล้วก็ปรับเป็นอพม.ใกล้คุณ ก็แปลว่าหนึ่งคืออพม.ก็จะต้องทำงานมากขึ้นแล้วก็ต้องเพิ่มจำนวนอพม.มากขึ้นเพื่อที่จะทำให้อพม.สามารถอยู่ใกล้กับพี่น้องประชาชนได้ กับอีกอันหนึ่งก็คือว่าพี่น้องประชาชนที่ประสบปัญหาต่างๆก็อยากให้คิดถึงอพม.เป็นคนแรกๆในการที่จะเข้าไปช่วยเหลือแต่สำคัญที่สุดก็คืออยากจะให้กำลังใจนะคะแล้วก็หากอพม.ต้องการการช่วยเหลือหรือว่าพี่น้องประชาชนต้องการการช่วยเหลือใดๆจากกระทรวงพม.ก็ใกล้ที่สุดติดต่ออพม.ติดต่อสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ทุกจังหวัดแล้วก็โทรสายด่วนหนึ่งสามศูนย์ศูนย์ซึ่งโทรได้ฟรี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อยากจะบอก